สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Anywhere may go เมย์พาเที่ยว พาเพื่อนๆนะคะ มาที่ตลาดคลองถมตอนกลางคืนกันค่ะ เขาบอกว่าตลาดนี้นะ กลางวันเนี่ยจะเป็นแบบเหมือนแบบของใช้ไฟฟ้าหรือว่าอะไรต่างๆก็ก็มีหลากหลาย แต่กลางคืนเขาบอกว่ามันจะเป็นของสะสม บางทีอาจจะเจอของหายากในตลาดนี้ได้นะคะ และบางทีเจอในราคาย่อมเยาด้วย เดี๋ยวเมย์จะพาเข้าไปดูบรรยากาศในตลาดคลองถมกัน จะมีเฉพาะแค่วันเสาร์นะคะ เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ ถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา แต่ถ้าเพื่อนๆอยากมาตอนที่พี่ๆเขาตั้งกันเสร็จแล้วนะ แนะนำให้มาประมาณหลัง หกโมงเย็นเป็นต้นไปนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปดูในตลาดนี้กันนะ ฝากเพื่อนๆนะคะ เช็คก่อนว่ากดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เมย์หรือยังนะคะ ถ้ายังนะคะ กดให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิปต่อไปค่ะ ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะ ค่ะ อันนี้ถ้าเผื่อเพื่อนๆ คนไหนเดินทางนะคะ เดี๋ยวเมย์จะแปะไว้ในคอมเมนต์แรกว่า เอ่อเดินทางมายังไงได้บ้างนะคะ ได้ทั้งรถส่วนตัว รถสาธารณะ และเ เอ็ม อาร์ ที เลยค่ะ อันนี้เข้ามาในตรงและ อันนี้จะอยู่ใกล้ๆกับแยก SCB นะคะ อย่างแรกที่เห็นคือ รองเท้า นี่เริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว เดี๋ยวให้ดูมันจะมีตุ๊กตาน่ารักน่ารักนี่ อืมเห็นไหม เนี่ยบางทีไม่ตุ๊กตาเนี่ยไม่ใช่แค่น้องๆหนูๆนะผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้าอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็ชอบนะนี่ นี่มีมินเนี่ยน่ารักน่ารักด้วย บางทีมันจะเป็นแบบของหายาก จะพยายามแบบถ่ายให้ไม่ไม่งงมากนี่อันนี้พี่เขากำลังตั้งเลยอ่ะ นี่ พวกโมเดล ใช่ไหม เราก็ไม่ใช่สายนี้นะแต่เราก็อยากพาเพื่อนๆมาดู อันนี้คนมุงเยอะมาก ไปส่องดูก่อนว่าเขามุงอะไรกัน เขาก็จะแบบส่องกันแบบ ตามนี้เลยอ่ะ ขออนุญาตนะคะ อุ้ยมันเป็นเหมือนคล้ายๆเหมือนกล่องสุ่มอ่ะ ถุงสุ่มพวกนี้เลยอ่ะ แล้วแต่ว่าตาดีได้ตาร้ายเสีย ถูกใจไม่ถูกใจเนี่ยแบบนี้เลยอ่ะเนี่ยเขาก็จะบอกว่า เป็นอะไรบ้าง อ๋อ นี่นี่พวกเจ้าหญิง ให้ดูให้ดูนี่อ่ะ เขาก็มีหลากหลาย เห็นไหม คือแบบประมาณพ่อค้าแม่ค้ายังยังไม่ต้องเอาลงนะหรือหากันเลย หากันเลย ให้ดูมีตุ๊กตุ่นตุ๊กตาหลากหลาย ทั้งผู้ชายผู้หญิงมีหมดเลย พอเดินมานิดนึงเจอก๋วยเตี๋ยวเป็ด เห็นตะไคร้ สำหรับสายเส้นสายชอบทานก๋วยเตี๋ยวเป็ด ตรงนี้ก็มีนะคะเห็นไหม มีที่นั่งให้ทานด้วยนะ ตรงนี้ก็มีลำไยค่ะน้ำลำไยแก้วละสี่สิบบาทนะ อันนี้เดินเลยมาหน่อยจะเป็นลูกชิ้นปิ้งนี่ตรงนี้ เจ็ดไม้ยี่สิบบาทเมย์อยู่ตรงตรงข้ามอ่าเป็นเศรษฐีวันพลาซ่าเพื่อจะมาดูอีกฟากหนึ่งนะคะหรือว่าหน้าปากซอยจะเป็นเจริญกรุงสิบห้าเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก็จะมีเหมือนกันนี่ให้ดูบรรยากาศคือคนเยอะมากเดี๋ยวเราจะถ่ายทีละแถวแล้วกันนะคะว่ามีอะไรบ้างบางทีก็จะมีพวกเสื้อผ้านะ แล้วก็ ให้ดู บางทีก็เป็นแบบซีดีอะไรพวกนี้ อืมอืม เนี่ย มีเทป ใครทันรุ่นเทปบ้าง จะบอกว่าเมย์ก็ทันนะ <laughs> เทปคาสเซ็ตสมัยก่อนนะเดินมานิดนึงก็จะเจอเคบับทั้งไก่ชีสและก็ไก่นะคะให้ดูขออนุญาตถ่ายหน่อยค่ะขอบคุณนะคะ นี่พี่เขาให้ชีสจุๆเยอะๆเลยนะ นี่ค่ะเออเขามีเบอร์โทรด้วยนะอันนี้จะอยู่ที่คลองถมประจำใช่ไหมคะ
แค่วันเสาร์นะคะ
อ๋อแค่วันเสาร์ได้ค่ะแล้วปกติวันอื่นไปอยู่ไหนคะ
จะอยู่แถวละลายซับอะค่ะจันทร์พุธศุกร์
อ๋อมีอยู่ที่ตลาดละลายซับด้วยจันทร์พุธศุกร์ถ้าเผื่อใครสนใจหรือไปแถวนั้นแวะได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ แล้วก็นี้จะเป็นรูปพ่อนะคะ ลูกชิ้นหมู ไม้ละสามบาทเจ็ดไม้ยี่สิบ เมื่อกี้เมย์ถ่ายก็คือร้านที่เป็นเคบับใช่ไหมคะ แล้วก็พอเยื่อมนิดนึงนี่ตรงนี้นี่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  ปลาหมึกปิ้งตรงนี้นะคะ ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ พี่เขาจะมีขายปลาหมึกมีหลายส่วน ไม่ว่าจะเป็นตัวเนื้อตัวหนวด หรือว่าตัวไข่ก็ตามนะคะ นี่ค่ะ มาได้เลยค่ะ อยู่ใกล้ๆร้านเนี่ยขายแสงไฟเยอะมาก ตรงนี้นะคะ มาอุดหนุนได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ เรา ตอนแรกเราจะถ่ายพวกของให้เพื่อนๆดูนะ แต่ว่า เขาไม่ไหว ส่วนอันนี้มีด่วนมีอะไรบ้าง มีขนุนมีขนุน ตรงนี้ด้วย อันนี้คนมุงแน่นมากเลยอ่ะ เป็นพวกวอฟเฟิล อะไรพวกนี้นะคะ ถ้าเป็นวอฟเฟิลสามสิบบาท แต่ถ้าเป็นเหมือนพวกเขาเรียกอะไรนะไส้กรอกที่เป็นฮอทดอก อันนี้สิบห้าบาทนี่ ทำตรงนี้เลยหลายเตามาก เราก็เหมือนแบบมาดูของพวกนี้นะเป็นอาหารตา พวกรถคันเล็กๆเนี่ยเผื่อใครชอบสะสมนะ ก็ลองมาดูมาสอบถามได้เขาก็จะมีหลายราคานะ เออเขาจะเป็นเขียนชื่อว่าเฉลิมนครนะ แต่ว่าไม่เห็นตรงกลางคืนเขาจะขายเป็นเหมือนหมูกระทะค่ะ จากนี้ก็มีซูชิด้วย ตรงนี้ก็จะมีคอฟเฟิลนี่ให้ดู ยี่สิบบาททุกชิ้นเลยนะคะ มีหลายหน้ามีหลายไส้เลยนะคะ อืม อ่า เห็นไหม อันนี้อยู่ ยี่สิบบาทอะ พอเดินทะลุตรงนี้มาหน่อย วันนี้จะเลยคลองถมเซ็นเตอร์มานิดนึง เขาจะเป็นซอยถนนยมราชสุขุมนะคะ ซึ่งตรงนี้นะ เห็นคนเขามุงกัน มะม่วงเบา มีทั้งอะไรอ่ะ เหมือนพุทรา ให้ดู มีฝรั่งตรงนี้นะคะ ขายพวกเหมือนน้ำปลาหวาน อะไรด้วย เดี๋ยวให้ดู มีขายเป็นอะไรอ่ะกะปิหวาน น้ำปลาหวาน ปลาร้าสับอะไรอย่างนี้ด้วยมะม่วง โอ้ย ขอขอลองก่อน มะม่วงไข่ยังไงคะคุณป้า ถุงอะไรยี่ห้าหนูเอาถุงหนึ่งแล้วก็เอา อันนี้มันคือน้ำจิ้มอะไรคะ
กะปิ
เออหนูเอากะปิดีกว่า เอากะปิกระปุกเผ็ดมากไหมคะ
อันนี้ปลาร้าเหรอ อันนี้ปลาร้าใช่ไหมคะ ปลาร้า เปรี้ยวไหมเปรี้ยว
หนูเอากะปิกระปุกหนึ่งนะคะ
จะกินป่ะ มะม่วงไหนคะ
มะม่วงนี้ค่ะ
มีหมูไหมไม่กินวุ้นเส้นอ่ะ
เราไปลองดู เนี่ยเขามีขายหลากหลาย มีชอบมากเป็นแบบว่าเหมือนของใช้ในครัวพวกเตาแก๊สหลายอย่างมีหมดเลย นี่อันนี้ข้าวแกง ข้าวแกงมีเยอะมากเลยอ่ะ คนมุงต่อแถวเต็มหมดเลยอ่ะ มีทั้งเหมือนแกงเขียวหวานผักเนี่ย แล้วก็นั่งทานได้เลย เลยมาหน่อยทอดมันปลากาย ตรงนี้นะคะ
ทอดมันปลากรายไหมคะ
อืม
ปลากรายล้วนๆมันโป่งเลยค่ะ ทอดมันกุ้งล้วนๆเลยค่ะ
แล้วก็มีทอดมันกุ้งด้วยไปก่อนเลยค่ะ นี่มีให้เบอร์โทรมาด้วย
ทอดมันปลากรายทอดมันกุ้งเลยจ้ะ
อืม มีทั้งทอดมันปลากายทอดมันกุ้งนะคะ นะกางเกงก็มี แบบใครที่แบบชอบพวกมือสองที่นี่ก็มีเยอะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนขนม ขนมเอ่อขนมต่างประเทศแล้วกันเรียกเรียกแบบนี้เนาะ ก็จะมีหลายแบบ ร้านนี้นะคะลูกชิ้นปิ้งโดยกรรมวิธีเขาจะเอาลูกชิ้นหมูนะคะ เอาไปเหมือนแช่กับกะทิไว้ก่อนนะคะแล้วที่สำคัญนะลูกชิ้นเนื้อแน่นๆแล้วก็ราคาไม่แรงราคาแค่ไม้ละสิบบาทเองนี่เดี๋ยวให้ดูเบอร์โทร อันนี้ค่ะ หนูเอาห้าไม้ค่ะ เมื่อก่อนที่ว่าเข็นแถวหน้าวรจักรปะคะอ่า เมื่อก่อนหนูอยู่แถวนั้นทำงานแถวนั้น น้ำจิ้มร้านนี้ก็อร่อยแล้วก็ลูกชิ้นอร่อยอันนี้ confirm ได้เลยเพราะว่าเมื่อก่อนซื้อกินประจำปกติจะอยู่ที่คลองถมแค่วันเสาร์ใช่ไหมคะ แล้ววันอื่นไปอยู่ตรงไหนคะ อยู่สำเพ็งตรงไหนอ่ะ สำเพ็งตรงนู้นคือเข็นไปเรื่อยๆใช่ปะอ๋อแล้วแต่ว่าจะได้เจอตรงไหนนะคะ
เหลืองไว้เลย
เอาป้ายเหลืองใช่ใช่ร้านนี้ป้ายเหลืองเมื่อก่อนก็ป้ายเหลืองๆแบบนี้แหละ นอกจากนี้นะคะพวกของใช้ ต่างๆที่ตลาดกลางคืนก็มีขายมีจำหน่ายเหมือนกันมีอันนี้ย้อนกลับมานะคะอันนี้มีน้ำผึ้งโซดาด้วยตรงนี้ ปอเปี๊ยะทอดนี่ มีข้าวต้มน้ำวุ้นด้วยนะคะที่นี่รวมไปถึงเมี่ยงคำสูตรโบราณพิษณุโลกที่นี่ก็มีขายนะ นี่โอ้โหเห็นพริกแล้วโดดน่าดูมีสลิ่มด้วยมีลอดช่องด้วยตรงนี้เลย เนื้อทอดก็มีตรงนี้ คนอื่นมาอาจจะมาหาเอ่อ item ลับๆแต่เราตอนนี้เราไม่ใช่ item แล้วเรากลายเป็นของกินแล้ว อันนี้จะเป็นร้านไข่หมึกย่างตรงข้ามขออนุญาตนะคะ นี่ตรงนี้ ไม้ละสิบบาทอืม ก็ปิ้งตรงนี้เลยค่ะ มีแม้กระทั่งรองเท้าก็มีขายนะคู่ละหกสิบบาท ตรงนี้ก็จะมีเกี๊ยวซ่าปอเปี๊ยะทอดตรงนี้ด้วย ตุ๊กตาต่างๆนะคะมิกกี้เมาส์ ม้าโพนี่อะไรนี้มีหมดเลย
พี่เชื่อผม พี่จะเอาแรง ถ้าเล่นไมโครเนี่ยสบาย ตัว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 ใหญ่
อันนี้ในกล่องตัวละสิบบาท อันนี้เจ็ดเก้าบาท มีหลากหลายตัวเลยนะคะ
ซื้อยางไฟซีนอน
อันนี้เลยมาหน่อยก็จะเป็นพวกน้ำส้มเกล็ดหิมะนะคะตรงนี้ นี่เห็นไหมขายเจาะๆแก้วละสิบบาท ตรงนี้ก็จะเป็นมันเหมือนเป็นแยกที่จากเมื่อกี้เดินตรงมานะคะ ตรงนี้มีขายกระเพาะปลาด้วยนี่กระเพาะปลาราคาสี่สิบบาทขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ นี่ จะอยู่ตรงแถวแยกตรงนี้แยกอะไรคะ ไม่รู้เหมือนกันใช่ไหม
มาขายที่คลองถมนะที่เขาเรียกคลองถม
ใช่ใช่แต่มันมีหลายแยกเหลือเกิน ขอบคุณค่ะถ้าตรงข้ามมันจะเป็นพรชัยแบริ่งนี่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีขายเป็นพวกเดี๋ยวนะ ข้ามเดี๋ยวนะตรงนี้มันจะเป็นหน้าร้านพรชัยแบริ่งเขาก็จะมีพวกหมูหม้อละกันอ่าหมูหม้อตรงนี้ เราเรียกหมูหม้อ ไม้ละสิบบาทมั้งอ่ะ ข้าวเหนียวห้าบาทอ่า ตรงนี้ค่ะ
ค่ะตับนี่จ้ะ
มีหมูหม้อ แล้วก็เลยมาหน่อยตรงนี้ก็จะเป็นไส้กรอกอีสานนะคะ นี่ตรงนี้มันมีทั้งเหมือนไส้อั่วไส้กรอกตรงนี้หมดเลย ตรงนี้นะจ๊ะ เลยมาหน่อยเป็นลูกชิ้นทอดค่ะ อันนี้เป็นหมูจ๋าหมูปิ้งหมูจ๋า ตรงนี้เลย มีมะม่วงขายด้วยอ่ะ แล้วก็มีนี่อันนี้เห็นเป็นสโมกี้ไบต์ นี่ตรงนี้นะคะก็จะมีหลาย มีแบบกะเพราไก่อ๋อโทษค่ะ มีทั้งกะเพราไก่ไก่ชีสระเบิดแฮมชีสหมูชีสมีหมดเลยสิบสองบาท ของเล่น มีของเล่นเนี่ยเผื่อแบบให้เด็กน้อย อุ๊ยอันนี้มีหนูหนูปลอมกับจิ้งจกปลอมด้วย เนี่ยค่ะเขาก็จะมีขายหลายแบบ หลายแบบหลายสไตล์มากเลยตอนคืนจริงๆก็น่าจะเหมือนกลางวันเหมือนกันนะ ตอนนี้ใกล้ช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็จะเริ่มเห็นมีปืนฉีดน้ำขายบ้างแล้วนะคะส่วนโซนตรงนี้ก็จะเป็นพวกติดฟิล์มเยอะ พอเดินทะลุอีกหน่อยมันก็จะเป็นเสือป่าค่ะ แต่ว่าตอนนี้กลางคืนเสือป่าปิดแล้วนะ ถ้าอยากมาต้องมาไปช่วงกลางวัน อันนี้เป็นร้านนะนี่ปลาหมึกปิ้งปลาหมึกปิ้งปลาหมึกย่างนะแบบโบราณแล้วก็นี้นี่นี่ ตรงนี้มันจะเป็นแยกที่เดินไปนิดก็จะเป็นแยกเสือป่าตรงนี้ก็จะมีน้ำอ้อยน้ำอ้อยขายนี่อันนี้ น้ำจรวด เอาเดี๋ยวนะคะ เอาเป็นองุ่นละกันค่ะ นี่เดี๋ยวให้ดูวิธีการทำของพี่เขา ชอบแบบโบราณโบราณ นี่นะคะวันนี้เราขอเป็นองุ่นนะ แก้วเท่าไหร่คะ ได้ค่ะ พอเสร็จแล้วชอบตรงสุดท้ายไฮไลท์พี่เขาเนี่ยแหละ เดินร้อนๆกินน้ำแบบนี้ก็ชื่นใจ ค่ะอันนี้เป็นบรรยากาศคลองถมตอนกลางคืนนะคะก็จะมีทั้งของสะสมและไอเทมหลายๆอย่างจริงๆเขาเรียกว่าเหมาะกับทุกเพศทุกวัยมาเดินกันได้เลยแล้วแต่ว่าที่เมย์ถ่ายเนี่ยเข้า rare item ไม่เห็นเลยขอเน้นของกินให้เพื่อนๆดูแล้วกันว่าช่วงคืนมีอะไรให้ทานบ้างนะคะก่อนจบคลิปก็ขอขอบคุณสำหรับเพื่อนๆในการรับชมนะคะ แล้วก็ก่อนจบฝากกดติดตามกดถูกใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เมย์ด้วยนะคะแล้วมาดูว่าคลิปหน้าเมย์จะพาไปไหนค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ